ด้วยความที่เราทำที่เยอะเนี่ยค่ะ เกษตรแปลงใหญ่ใช่ไหมคะ เงินทุนมันก็ต้องต้องเยอะ แล้วโดรนมันก็ลำหนึ่งมันก็หลายบาทเนาะ เราก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน แหล่งเงินทุนในการทำงานเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะค่ะ มันเครียดนะ เพราะว่ามันจะส่งผลหมดเลย พลอยนะคะ วันนิสาโพอุไร ทำอาชีพเกษตรกร บินโดรนค่ะ รับจ้าง ก็ทำไร่ทำสวนค่ะ ข้าวโพด ข้าว มันสำปะหลัง แล้วก็มีปศุสัตว์นิดหน่อยค่ะ เป็นฟาร์มแพะ ฟาร์มแกะ ฟาร์มวัว ก็ทำเกือบพันไร่ค่ะ ทำหลายที่หลายจังหวัด แต่ละจังหวัดก็ทำข้าวบ้าง ข้าวโพดบ้างเงี้ยค่ะ กระจายกันไป ด้วยความที่พื้นที่มันเยอะค่ะ ก็ช่วยกันเป็นธุรกิจครอบครัว มีพ่อแม่น้องชายค่ะ ช่วยกันทำ ก็มีรับจ้างบินโดรนการเกษตรด้วยค่ะ
ส่วนมากพ่อก็จะทำพวกข้าวโพดข้าวมันอะไรเงี้ยครับแม่ก็ไปทำกับพ่อไปด้วยกันแหละครับผมเนี่ยส่วนมากก็บินโดรนการเกษตร ก็พี่สาวก็จะเป็นคนรับงาน
เมื่อก่อนเนี่ยเราจ้างเขาด้วยพอรวมๆแล้วปีปีหนึ่งอะด้วยความที่เรามีที่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ มันจ้างเยอะมันหมดหลายบาท เราก็เลยต้องซื้อของตัวเองดีกว่า มันประหยัดค่าใช้จ่ายกว่า ไวกว่า แล้วก็เซฟความปลอดภัย
ทั่วถึงกว่าครับชัวร์แน่นอนผลผลิตก็ดีขึ้นเพราะว่าเหมือนเราฉีดทั่วคือโดรนนี่คือจบเลยดีแน่นอนครับผม
โดรนเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ เราก็ยังไม่มั่นใจว่ามันใช้ยังไง แล้วก็ใช้เงินก้อนเยอะ ตอนแรกที่จะซื้อนะคะ ก็ไม่มีความรู้ด้านนี้เลย มันมีหลายเจ้านะคะ โดรนที่แบบให้เราเลือก เราเป็นลูกค้ามานาน มั่นใจในแบรนด์ของคูโบต้า เขามีการบริการหลังการขายที่ดี อุปกรณ์เขาเยอะ มีสาขาทั่วถึง มั่นใจว่าซื้อมาแล้วไม่ถูกทอดทิ้งแน่นอน การที่ผ่อนกับสยามคูโบต้าลิสซิ่งนะคะ มันก็เหมือนกับว่าเราสามารถเอาโดรนมาใช้งานได้ก่อนด้วยความที่เราทำที่เยอะเนี่ยค่ะ เกษตรแปลงใหญ่ใช่ไหมคะ เงินทุนมันก็ต้องต้องเยอะ แล้วโดรนมันก็ลำหนึ่งมันก็หลายบาทเนาะ เราก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียน แหล่งเงินทุนในการทำงานเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะค่ะ มันเครียดนะ เพราะว่ามันจะส่งผลหมดเลย ด้วยความที่มันมีการผ่อนนะคะ เราสามารถไปต่อยอดกับธุรกิจของเราได้ การที่เรามีเงินสำรองไว้เนี่ย มันก็ยังไงก็อุ่นใจกว่า ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เราต้องการใช้เงินเร่งด่วนเงี้ยค่ะ เราก็ไม่กังวลใจ เพราะว่ายังมีเงินสำรองตรงนี้อยู่
เข้างวดสุดท้ายแล้วครับก็เดือนหน้าแล้วอยากจะเอาอีกสักตัวเหมือนกันถ้าจะซื้อโดรนการเกษตรลำต่อไปเนี่ยก็คือเอาของคูโบต้าแน่นอนครับ
ซื้อโดรนการเกษตรกับคูโบต้า ผ่อนกับสยามคูโบต้าลิสซิ่ง ครบครันอุ่นใจมากกว่าค่ะ